กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาอัปเดตจากที่ทางทนายทางบอสบิ๊กได้โพสต์เช้านี้เรื่องคดีแพ่งพยานหลักฐานอ่าเพิ่นบอกว่าคดีแพ่งพยานหลักฐานเรา ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขา สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราชนะเลยแต่ถ้าสู้กับ คนที่มีชื่อในโฉนดก็เหมือนกับเริ่มคดีด้วย เจ็ดสิบต่อสามสิบ ลำพังสืบพยานให้ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาชนะก็ยากแล้ว อันนี้ต้องสืบจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ปาด ทั้งหมดนี้ก็เป็นโพสต์จากทางทนายบอสบิ๊กเนาะพี่น้องเนาะทนายอาริยาทนายความนั่นเองพี่น้อง ทางคอมเมนต์ทางชาวเน็ตก็เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้ว่าถ้าผู้มีชื่อในโฉนดมีหลักฐานแน่นก็ยิ่งไปใหญ่ ถ้าผู้ต่อสู้คัดค้านไม่มีหลักฐานที่หนักแน่นและมีน้ำหนักบอกได้เลยว่ายากมาก บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเห็นมีเม้นเยอะมากว่าเขาไม่ได้ต่อสู้เพราะมีชื่อในโฉนดเขาสู้ที่ว่าเขาไม่ได้ขายแค่โอนฝากงงมากๆบางคอมเมนต์ก็บอกว่าชัดเจนเข้าใจแล้วใครแพ้ใครชนะรู้เรื่องเลยบางคอมเมนต์ก็บอกว่ารอรอรอชัยโยรอเลยบางท่านก็บอกว่าถ้าฟ้องแล้วได้คืนรับรองศาลไม่มีวันหยุดแน่นอนมาสันพี่น้องบางท่านก็บอกว่าตอนนี้มันก็ต้องทำใจแล้วล่ะเขาก็เริ่มที่จะรู้ตัวแน่แล้วว่าสันพี่น้องเอาในส่วนของจากที่ทางทนายได้โพสต์เนาะพี่น้องเนาะทางชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องดังกล่าวนี้สนั่นกันเลยทีเดียวพี่น้อง
นั่นล่ะพี่น้องหลายคนหลายท่านก็บอกว่าเฮลั่นรอแล้วว่าซั่นพี่น้อง
อ่าเจดวงก็เลยได้เอาในส่วนของที่ทางทนายได้โพสต์มาอัปเดตสู่พี่น้องฟังเนาะในส่วนของเรื่องคดีแพ่งพยานหลักฐานนั่นเองพี่น้องบอกว่าในส่วนของคนที่มีชื่อในโฉนดถ้าผู้ใดมาสู่กับคนที่มีชื่อในโฉนดยากมากบอกเลยประมาณนี้พี่น้องนั่นล่ะพี่น้องในส่วนของเรื่องดังกล่าวคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้าคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจดวงไว้ในเด้อสวัสดีจ้า